ครับต่อไปเป็นตัวอย่างในเรื่องของการหาค่าสูงสุดสัมบูรณ์และต่ำสุดสัมบูรณ์นะครับ ตัวอย่างบอกว่ากำหนด f(x) ให้มาชื่อว่า x กำลังสามลบ หก x กำลังสองบวก เก้า x บวกหนึ่งนะครับซึ่ง x เนี่ยมีการ fix โดเมนอยู่ในช่วงปิดศูนย์ถึงปิดสี่ จงหาค่าสูงสุดสัมบูรณ์และค่าต่ำสุดสัมบูรณ์ข้อนี้มีคำตอบแน่นอนเพราะมีการ fix โดเมนของฟังก์ชันนี้คืออยู่ในช่วง x เป็นปิดศูนย์ถึงปิดสี่นะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนในการหานะครับขั้นตอนในการหาค่าสูงสุดสัมบูรณ์หรือต่ำสุดสัมบูรณ์เนี่ยอันดับที่หนึ่งก่อนเราต้องไปหาค่า สูงสุดสัมพัทธ์และต่ำสุดสัมพัทธ์ก่อน นะครับเพราะนั้นต้องหาค่าสูงสุดสัมพัทธ์ ครับและค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ ออกมาให้ได้ก่อน และเดี๋ยวเราก็ไปหาตรงขอบของมันต่อ งั้นเอาตรงสูงสุดและต่ำสุดสัมพัทธ์ก่อนแน่นอนเราต้องหาค่าวิกฤตก่อนเพื่อจะดูว่าค่าวิกฤตใครให้ค่าสูงค่าต่ำสัมพัทธ์บ้าง นะครับเพราะนั้นค่าวิกฤตทำไง diff ครั้งที่หนึ่งและเอาไปเท่ากับศูนย์นี่คือขั้นตอนแรกมา diff ขั้น diff ก่อน diff ได้เท่าไหร่ครับ f prime x ได้ สาม x กำลังสอง ลบ สิบสอง x บวกเก้านั่นเองอันนี้คืออนุพันธ์อันดับที่หนึ่ง นะครับ ซึ่ง ให้นำ f prime x ที่ได้เนี่ยไปเท่ากับศูนย์นะครับ ซึ่งได้ สาม x กำลังสองลบ สิบสอง x บวกเก้าเท่ากับศูนย์ นะครับแล้วเอาสามไปหารตลอดก่อนเพราะว่ามันสามารถหารได้ก็เป็น x กำลังสองลบ สี่ x บวกสามเท่ากับศูนย์ แยก factor ได้ x ลบสามกับ x ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ แสดงว่าเราได้ค่าวิกฤตออกมาคือหนึ่งกับสามนั่นเองนะครับจากนั้นเราก็ตรวจสอบเลย ว่าหนึ่งกับสามเนี่ยใครจะให้ค่าสูงสัมพัทธ์และต่ำสุดสัมพัทธ์ มันตรวจสอบโดยใช้ อนุพันธ์อันดับสองครูเขาเขียนว่า f prime prime x แล้วกัน เราจะตรวจสอบโดยใช้อนุพันธ์อันดับที่สอง อ่าทำไงครับก็ diff ต่อจากครั้งที่หนึ่ง ซึ่ง f prime prime x เนี่ยต่อจาก diff ครั้งที่หนึ่งคือตัวนี้ได้ หก x ลบกับสิบสอง นะครับแล้วก็แทน x เป็นหนึ่งลงไป เพื่อเช็คก่อนว่าที่ x เป็นหนึ่งเนี่ยตรงค่าวิกฤตสองค่าเนี้ย หนึ่งกับสามเนี่ย ใครจะให้ค่าสูงค่าต่ำสัมพัทธ์นะครับเพราะฉะนั้น x เป็นหนึ่งทำไงครับจะได้ f prime prime ของหนึ่ง เท่ากับหกคูณหนึ่งลบสิบสอง ซึ่งได้ลบหก ลบหกเป็นไงครับน้อยกว่าศูนย์นี่ แสดงว่าให้ค่าอะไรครับที่ตรง x เป็นหนึ่ง น้อยกว่าศูนย์แสดงว่าให้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์ แสดงว่ามันกำลังเว้าลง นะครับเพราะมันน้อยกว่าศูนย์อันนี้เขาเรียกว่าเว้าลง พอเว้าลงแสดงว่าจุดนั้นก็ต้องเป็นจุดสูงสุดถูกไหมครับเพราะมันกำลังจะเว้าลง นะครับเพราะฉะนั้นพอให้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์แล้วค่าสูงสุดสัมพัทธ์คือใครล่ะก็คือหา f ตรง หนึ่ง ตัวนั้นแหละ มันก็จะให้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์ก็คือหาค่า y ของหนึ่ง x เป็นหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้น เอฟ หนึ่ง ทำไงก็แทนใน fx ที่โจทย์ให้มา ซึ่งก็คือสมการนี้นะครับ ซึ่งก็ได้ เอฟ หนึ่ง คือหนึ่งกำลังสาม นะครับ แล้วก็ลบหกคูณหนึ่งกำลังสองแทน x ลงไปนะครับ แล้วก็บวกเก้าคูณหนึ่งนะครับ แทนในสมการ fx เลยนะครับ บวกหนึ่ง ซึ่งคำตอบออกมาได้เท่าไหร่ครับ เอฟ หนึ่ง ได้ห้า เก็บไว้ก่อน เพราะฉะนั้นห้าคือค่าอะไร ค่าสูงสุดสัมพัทธ์เลย เพราะฉะนั้นก็สรุปเลยว่าค่าสูงสุดสัมพัทธ์เนี่ย คือห้าเลย สูงที่สุดในบริเวณใกล้เคียงครับ ได้ตอบห้า ซึ่งเป็นค่า y นะครับ ในในในห้าละ เพราะฉะนั้นค่าสูงสุดสัมพัทธ์คือห้านะครับ อันนี้ได้หนึ่งตัวละ ตรงนี้ ต่อไปก็ไปเช็คที่ x เป็นสาม ซึ่งก็อาจจะให้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ก็ได้ ซึ่งเราเช็คได้เลยก็คือ f prime prime ของสาม ก็คือหกคูณสามลบสิบสอง ซึ่งได้สิบแปดลบสิบสองได้หกเช่นกัน ซึ่งหกเป็นไง มากกว่าศูนย์ แสดงว่าเว้าอะไรครับ เว้าขึ้น แสดงว่าตำแหน่งที่มันเว้าขึ้นคือเริ่มจากสามนี่แหละ แสดงว่าจุดตรงนี้มันคือค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นั่นเอง เพราะฉะนั้น x เท่ากับสามให้ค่า ต่ำสุดสัมพัทธ์ นะครับ ตรงนี้เลยที่ตรง x เป็นสามเนี่ยให้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ ซึ่งเราเช็คจาก อนุพันธ์อันดับที่สองซึ่งได้มากกว่าศูนย์ และเราจะหาว่าต่ำสุดสัมพัทธ์เป็นเท่าไหร่ ก็หา f ตรงสามนั่นเลยนะครับ ซึ่งก็แทนใน fx นะครับ ก็คือสามกำลังสามลบ หกคูณสามกำลังสอง บวกเก้าคูณสามบวกหนึ่งนะครับ ซึ่งคำตอบที่ได้คือ ได้ครับได้หนึ่งนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราก็สรุปเลยว่าค่าต่ำสุดสัมพัทธ์คือหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ของ ฟังก์ชันนี้นะครับ อยู่บริเวณใกล้เคียงเนี่ย ตรงเนี้ยครับค่าต่ำสุดสัมพัทธ์และคือเท่าไหร่ครับ คือหนึ่งนั่นเอง เราก็ได้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ออกมานะครับ อีกค่าหนึ่งละนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาต่อไปคือข้อที่สอง เพื่อจะดูว่าใครเป็นสูงสุดต่ำสุดสมบูรณ์ ก็คือหา f ตรงขอบ เพราะสามารถที่จะกลายเป็น นะครับ เป็นอะไรได้ครับ เป็นค่าสูงสุดและต่ำสุดสมบูรณ์ได้ เพราะฉะนั้นเราจะหานะครับ f นะครับ หรือค่า เรียกว่าหาขอบอะนะครับ หาตรงขอบของมัน หาค่าตรงขอบ ซึ่งก็คือ f อะไร ขอบมันก็คือศูนย์กับสี่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็หาขอบก็คือ f ศูนย์ กับ f สี่นั่นเอง ว่าค่า y เป็นเท่าไหร่นะครับ แน่นอนครับ เราก็หา f ศูนย์เลย f ศูนย์ก็คือ f ของขอบ เพราะฉะนั้นก็แทน x ด้วยศูนย์ลงไปเนี่ย ตรงเนี้ย แทนศูนย์ลงไป ในสมการ fx แน่นอนตอบบวกหนึ่งถูกไหมครับ ซึ่ง เอฟ ศูนย์ ได้หนึ่งละเก็บไว้ก่อน และก็ไปหา f อะไรอีกตัวหนึ่ง เอฟ สี่ ก็ใน fx ก็ได้สี่กำลังสามลบหกคูณสี่กำลังสองบวกเก้าคูณสี่บวกหนึ่งคำตอบออกมา เอฟ สี่ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ห้า เพราะฉะนั้นเราได้ f ของขอบครบละทั้งที่ เอฟ ศูนย์ กับที่ f ของของสี่ ซึ่งได้หนึ่งกับได้ห้าอ่ะแล้วก็นำข้อหนึ่งกับข้อสองที่สรุปไว้เมื่อกี้คือนะครับค่าสูงสุดสัมพัทธ์ได้ห้าต่ำสุดสัมพัทธ์ได้หนึ่งและมาหา f ขอบได้หนึ่งกับได้ห้าแต่เห็นว่าต่ำที่สุดเนี่ยก็คือหนึ่งทั้งตัวที่เป็นต่ำสุดสัมพัทธ์กับตัวนี้และ เอฟ สี่ ก็ได้ห้าทั้งคู่เลย กับตัวนี้เราก็ได้อะไรครับได้ห้าเช่นกันถูกไหมครับสูงสุดสัมพัทธ์ก็ได้ห้า เอฟ สี่ ก็ได้ห้าพอดี เพราะฉะนั้นสรุปเลยใช่ไหมครับสรุปเลยจากข้อที่อะไรครับหนึ่งกับสองข้อที่สามก็คือเพราะฉะนั้นค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ก่อนแน่นอนในบรรดาสี่ตัวที่เราหาค่าออกมาเนี่ยใครคือค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ค่า y ที่ได้ต่ำสุดที่สุดละก็คือหนึ่งนั่นเองถูกไหมครับและค่าสูงสุดขออภัยครับตัวนี้ต้องเป็นสมบูรณ์เนาะอ่าสมบูรณ์เพราะเป็นเป็นไงครับต่ำที่สุดละอ่าก็คือหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นค่าสูงสุดสมบูรณ์นะครับก็เช่นเดียวกันซึ่งเราเทียบระหว่างสองค่าก็คือตัวนี้ก็ได้ห้าและขอบตัวนี้ก็มากสุดก็คือห้าเพราะฉะนั้นค่าตรงค่าสูงสุดสมบูรณ์ก็คือห้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือต่ำสุดสมบูรณ์ก็คือหนึ่งนะครับสูงสุดสมบูรณ์ก็คือห้านะครับซึ่งมาจากการหาค่าสูงสุดสัมพัทธ์ก่อนนะครับอันดับที่หนึ่งแล้วก็ไปหาค่าขอบของ f ของของโดเมนที่เขา fix มาคือ เอฟ ศูนย์ กับ เอฟ สี่ แล้วข้อสามก็นำมาเปรียบเทียบในค่าสูงสุดสัมพัทธ์กับต่ำสุดสัมพัทธ์กับ f ของขอบว่าใครต่ำที่สุดใครสูงที่สุดซึ่งจะกลายเป็นค่าต่ำสุดสมบูรณ์กับสูงสุดสมบูรณ์ซึ่งข้อนี้สรุปว่าค่าต่ำสุดสมบูรณ์คือหนึ่งและค่าสูงสุดสมบูรณ์คือห้านั่นเองนะครับ